สวัสดีค่ะ วันนี้อาจารย์นุ่นนะคะจะมาสอนการคำนวณหยดน้ำเกลือ Calculating drip rate ซึ่งเป็นหนึ่งในทักษะที่สำคัญนะคะ ที่เราจะต้องทำให้ได้ก่อนการไปให้การพยาบาลเรื่องของการให้น้ำเกลือให้สารน้ำทางหลอดเลือดดำนั่นเองค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราจะต้องมาจำสูตรกันก่อนค่ะ สูตรคำนวณหยดน้ำเกลือนะคะ ไม่ยากเลย drop per min จะเท่ากับปริมาณสารน้ำนะคะ ที่แพทย์สั่งคือ volume นั่นเองที่หน่วยเป็น cc per hour คูณด้วย set IV นะคะ ที่เป็น drop per cc หารด้วยเวลานะคะ อันเนี้ย1ชั่วโมงก็จะเท่ากับ 60 นาที ดังนั้นเราก็จะหาร 60 ไปเลย เวลาเราจำนะคะ เราก็จะจำง่ายๆนะคะ ก็คือ drop per min นะคะจำนวนหยดของน้ำเกลือจะเท่ากับ rate IV นะคะ ที่แพทย์สั่ง คูณด้วย set IV หาร 60 ค่ะ สูตรไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ก่อนอื่นนะคะที่เราจะไปคำนวณนะคะ เราต้องรู้จักกันด้วยนะคะว่าทำไมเราถึงจะต้องระบุ set IV เวลาเรามี set IV นะคะ ที่ข้างซองนะคะ จะมีระบุไว้ว่า set IV เนี่ยหยดกี่ drop per cc ซึ่งปกติแล้วจะมี 2 ชนิดคือ set macro กับ set micro ซึ่ง set micro เนี่ยจะมี 60 drop per cc นะคะ ซึ่งส่วนใหญ่จะใช้ในเด็ก ส่วน set macro จะมีทั้ง 15 drop per cc แล้วก็ 20 drop per cc ค่ะ จากสูตรเมื่อกี้นี้นะคะ อาจารย์นุ่นนะคะก็อยากให้ทุกคนนะคะจำเป็นสูตรลัดเพื่อเอาไปใช้ง่ายๆ และสามารถคำนวณได้อย่างรวดเร็วค่ะ สูตรลัดของครูนะคะก็คือถ้าเป็นเซต15 เราจะใช้ rate IV หาร 4 ถ้าเป็นเซต20 เราจะใช้ rate IV หาร 3 เซต15 หาร 4 เซต20 หาร 3 เอาละค่ะ ถ้าเราจำสูตรได้แล้ว เราไปเริ่มคำนวณกันเลยค่ะ ข้อแรกนะคะ แพทย์มีแผนการรักษาให้ 0.9% normal saline 1,000 ml vein drip 100 cc per hour โดยให้เวลา 11 นาฬิกา และใช้ set macro 15 drop ต่อ cc ค่ะ ใครคำนวณได้นะคะ ให้กด pause นะคะ แล้วลองคำนวณดูเลยค่ะ โอเค เรามาดูกันนะคะ จากที่ให้จำสูตรลัดนะคะ ถ้าเป็นเซต15 นะคะ เราจะใช้สูตรลัดก็คือ rate IV หาร 4 นั่นเองค่ะ ดังนั้น rate IV ของข้อนี้นะคะ แพทย์สั่งให้ 100 cc per hour หาร 4 นะคะ เราก็จะได้เท่ากับ 25 drop per min นะคะ ง่ายมากเลยใช่ไหมคะ และถ้าเกิดมีถามต่ออีกนะคะว่าแล้วน้ำเกลือขวดนี้ค่ะ ให้ 11 โมงแล้วจะหมดภายในเวลากี่โมง เอาละค่ะ เราก็ต้องมาดูสูตรนะคะ สูตรนะคะ เวลาคำนวณว่า IV จะหมดภายในกี่ชั่วโมงนะคะ ให้ใช้สูตร volume ของสารน้ำทั้งหมดนะคะ หารด้วย rate นั่นเองนะคะ ซึ่งข้อนี้แพทย์นะคะให้ 0.9% normal saline นะคะ 1,000 ml นะคะ rate 100 ก็ได้เท่ากับ 10 ชั่วโมง ง่ายไหมคะ ง่ายเลย ทีนี้เมื่อกี้นี้นะคะ ในโจทย์เขาบอกว่าเริ่มให้เวลา 11 นาฬิกา เริ่ม 11 นาฬิกานะคะ หมดภายใน 10 ชั่วโมง ก็จะเป็น 21.00 น.นะคะ เวลา 3 ทุ่มนั่นเอง โอเค ลองทำโจทย์ข้อต่อไปกันค่ะ โจทย์ข้อนี้นะคะ แพทย์นะคะ มีออเดอร์ให้ 5% D normal saline นะคะ 1,000 ml vein drip 80 cc per hour นะคะ เริ่มให้ 4 ทุ่มครึ่ง แล้วก็ใช้ set macro 20 ค่ะ โดยในที่นี้นะคะ เราจะทำแบบฝึกหัดโดยการเขียนป้ายน้ำเกลือกันเลย โดยที่เรามาเริ่มคำนวณกันเลยนะคะ อย่างแรกต้องคำนวณจำนวนหยดต่อนาทีก่อนนะคะ ซึ่งข้อนี้นะคะใช้ set macro 20 เราก็จะใช้สูตรลัดก็คือ rate หารด้วย 3 ค่ะ ข้อนี้นะคะ rate 80 cc per hour หาร 3 ซึ่งจะได้อยู่ที่ประมาณ 26.67 นะคะ ก็จะอยู่ที่ประมาณ 26 หยด อันที่ 2 เราจะต้องมาคำนวณนะคะว่าหมดภายในกี่ชั่วโมง ซึ่งหมดภายในกี่ชั่วโมงนี้นะคะ เราก็ใช้สูตรสารน้ำ volume ทั้งหมดนะคะ หารด้วย สารน้ำทั้งหมดหารด้วย rate IV นะคะ ก็จะเท่ากับ 1,000 หาร 80 นะคะ ซึ่งก็จะได้เท่ากับ 12.2 นะคะ ซึ่งก็จะอยู่ที่ประมาณ 12 ชั่วโมงนั่นเองค่ะ ทีนี้เราลองมาเขียนป้าย IV กันนะคะ เราก็จะเขียนชื่อเตียงนะคะ ชื่อนามสกุล HN คนไข้นะคะ เสร็จแล้วก็ให้ใส่ 5% นะคะ สารละลายที่แพทย์สั่งนะคะ 1,000 ml อัตราให้นะคะ 80 cc per hour จำนวนหยดที่เราคำนวณเมื่อกี้นี้ได้ 26 หยดต่อนาทีนะคะ หมดภายใน 12 ชั่วโมงนะคะ โดยเราเริ่มให้วันนี้วันที่ 11 สิงหาคม 64 นะคะ เริ่มให้เวลา 4 ทุ่มครึ่งนะคะ หมดภายใน 12 ชั่วโมง ติ๊กต็อกเราก็จะหมดในวันถัดไปนะคะ 464 นะคะ แล้วก็เวลาเราก็จะหมดตอนกี่โมงดีนะคะ 12 ชั่วโมงก็ 10 โมงครึ่งพรุ่งนี้นะคะ แล้วเราก็เซ็นชื่อ เดี๋ยวเราจะไปให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวผู้ให้เขาก็จะเซ็นชื่อตรงนี้ โอเค ยากไหมคะ ไม่ยากเลย ลองดูอีกสักข้อหนึ่งนะคะ แพทย์นะคะ ออเดอร์ให้ 5% DN ส่วน 2 1,000 ml บวก BCO ด้วยนะคะ 1 แอมป์ vein 60 cc per hour โดยที่ใช้ set macro ค่ะ เริ่มให้ตอน 9 นาฬิกา อันดับแรกเราก็มาคำนวณจำนวนหยดต่อนาทีกันก่อน เซต15 เราจะใช้สูตรลัดก็คือ rate หาร 4 นั่นเองนะคะ rate ในข้อนี้ 60 หาร 4 ก็จะเท่ากับ 15 drop per min นะคะ ง่ายไหม ส่วนพอจะมาหาเวลาหมดนะคะจำนวนชั่วโมงที่ต้องให้นะคะ เราก็จะใช้สูตร volume หารด้วย rate นะคะ ก็จะเท่ากับ 1,000 ml หารด้วย 60 นะคะ เป็นไง ได้เท่าไหร่คะ ประมาณ 16.6 กว่าๆเนาะ ซึ่งก็จะประมาณ 16 ชั่วโมง สังเกตครูจะปัดลงนะคะ เพื่อให้เป็นเลขคู่จะได้ง่ายต่อการคำนวณนะคะ ทีนี้เรามาลองมาดูใบกันนะคะ เหมือนเดิมเลยกรอกชื่อนามสกุล เขียนสารน้ำนะคะ 5% DN ส่วน 2 1,000 ml อย่าลืมนะคะ ถ้ามีการบวกยาด้วยต้องเขียนให้ชัดเจนด้วยปากกาแดงเลยนะคะ อัตราให้นะคะ เราก็จะใช้ให้ที่แพทย์สั่ง 60 cc per hour นะคะจำนวนหยดเมื่อกี้นี้เราคำนวณได้ทั้งหมดเท่าไหร่คะ 15 หยดนะคะหมดในกี่ชั่วโมง 16 ชั่วโมงนะคะ เริ่มให้วันนี้เหมือนกันนะคะ 11 สิงหาคม 64 นะคะ เริ่มให้เวลา 9 นาฬิกานะคะ ดังนั้นก็จะหมดเวลาไหนคะ หมดวันถัดไปเลยนะคะ 12 สิงหา 64 นะคะ เวลาตีหนึ่งนู่นแน่ โอเค แล้วก็เซ็นชื่อผู้เตรียมนะคะ เรียบร้อยค่ะ ค่ะ เราลองมาดูตัวอย่างข้อนี้นะคะ จะเป็นการ drip ยาแล้วนะคะ ข้อนี้จะเป็นยา drip นะคะ ที่เป็น cefti 2 กรัม บวกด้วย normal saline นะคะ 100 ml ให้ drip in 30 นาทีนะคะ พอ drip in 30 นาทีนะคะ สังเกตว่าจะไม่ใช่ cc per hour แล้วนะคะ ดังนั้นเรายังสามารถใช้สูตรเดิมได้อยู่นะคะ ซึ่งสูตรของเรานะคะ ที่ครูให้จำจะเป็นสูตรของ volume นะคะ ปริมาณของสารน้ำนะคะ คูณกับเซตหารด้วย time นะคะ หรือว่าเวลานั่นเอง ซึ่งสังเกตว่าอันนี้เราไม่ได้ใช้ cc per hour ดังนั้นเราจะใช้จำนวน volume ทั้งหมดนะคะ volume ทั้งหมดนะคะ ก็คือจะมี 100 ml คูณกับเซตนะคะ 20 หารด้วยเวลานะคะ ก็คือ 30 นาทีค่ะ ข้อนี้เราก็จะได้ เท่ากับอยู่ที่ประมาณ 66.67 นะคะ ซึ่งจะอยู่ที่ถ้าเกิดว่าโดยส่วนใหญ่แล้วเราจะไม่ได้นับแบบเป๊ะๆนะคะ เราก็จะใช้ assume เอาเนาะว่ามันใช้อยู่ที่ประมาณนาทีวินาทีละ 1 หยดนะคะ ก็จะทำให้เราสามารถกำหนดหยดของเวลา drip ยานะคะ ได้ดีขึ้นนะคะ ลองดูข้อต่อไป แพทย์นะคะ อันนี้จะเป็นการโหลด IV แล้ว โดยที่แพทย์มีออเดอร์ว่าให้โหลด IV 0.9% normal saline 500 cc นะคะ in 2 ชั่วโมงนะคะ โดยส่วนใหญ่แล้วนะคะ การโหลด IV นะคะ หรือการกำหนด rate IV ที่มากเกิน rate 120 cc per hour เนี่ย เรามักจะใช้ infusion pump ในการให้หยดนะคะ น้ำเกลือ โดยการคำนวณหา rate นะคะ cc per hour ค่ะ ซึ่งในข้อนี้เราก็จะคำนวณหา rate เท่านั้นนะคะ ซึ่งวิธีนี้เราจะไม่ได้ใช้สูตรนะคะ เราจะใช้การเทียบบัญญัติไตรยางศ์ค่ะ การเทียบของเรานะคะ เราก็จะเทียบว่าจากโจทย์2 ชั่วโมง เราก็จะเทียบ 2 ชั่วโมงนะคะ ที่แพทย์สั่งมานะคะ ต้องการให้สารน้ำ 500 ml นะคะ 500 ml นะคะ แล้วถ้าเกิดต้องการให้เป็น rate cc per hour ล่ะ ก็คือ 1 ชั่วโมงนะคะ จะให้สารน้ำเท่าไหร่นะคะ เราก็ใช้การเทียบบัญญัติไตรยางศ์เลยนะคะ ก็จะเป็น 250 cc per hour ดังนั้นเราก็จะใช้ rate จำนวนนี้นะคะ ไปตั้ง rate นะคะ ที่เครื่อง infusion pump สังเกตนะคะ rate จะเกิน 120 นะคะ ดังนั้นมันจะหยดค่อนข้างเร็วมากนะคะ ดังนั้นก็จะต้องใช้เครื่องในการควบคุมการให้สารน้ำค่ะ ทีนี้นะคะ จบไปแล้วนะคะสำหรับการคำนวณน้ำเกลือไม่ว่าจะเป็นการคำนวณหยดหรือการคำนวณจำนวนชั่วโมงนะคะ เราก็จะมามีตารางนะคะสรุปมาให้เพราะว่าโรงพยาบาลไหนที่ใช้ set IV เนี่ยก็จะใช้เซตเดียวกันทั้งโรงพยาบาลนะคะไม่ว่าจะเป็นเซต15หรือเซต20ซึ่งส่วนใหญ่แล้วนะคะเราก็จะมีตารางออเดอร์ที่เจอบ่อยๆได้แก่ rate 40 cc per hour rate 60 cc per hour rate 80 cc per hour rate 100 แล้วก็ rate 120 cc per hour นะคะดังนั้นอันนี้ก็จะเราจะใช้ตารางนะคะเพื่อเทียบได้เลยว่า จะหมดกี่ชั่วโมงนะคะอย่างเช่นถ้าโรงพยาบาลที่ใช้บ่อยๆจะเป็นเซต20นะคะก็สามารถใช้จำนวนหยดต่อนาทีนะคะตามตารางนี้ได้เลย
จบไปแล้วนะคะสำหรับการคำนวณ IV นะคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ถ้าใครมีข้อสงสัยนะคะ สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ